สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ กลับมาบ้านเมืองไทยพี่น้อง ตื่นขึ้นยามเช้าก็บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องจ๋า นั่งเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ย เอาข้าวให้ไก่ยามมื้อเช้า ชาวบ้านเฮาเลี้ยงไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นก็มีตั้งแต่ไก่พี่น้องเอ้ย เต็มเฮือนเต็มซานอยู่ บ่ว่าไก่ตี บ่ว่าไก่หม้อพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนพ่อใหญ่ลาวก็เลี้ยงไก่ตีเต็มตะล่างอยู่พี่น้องจ๋า ขยันเลี้ยงไก่ <laughs> ยายจอยล่ะ โอ้ย มื้อใดตื่นขึ้นก็มีตั้งแต่ไก่เต็มตะล่างเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นไก่เจ้าของเด้ ไก่เจ้าของบ่มี มีแต่ไก่ผู้อื่น แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติแบบหนึ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆ เลี้ยงไก่เลี้ยงกานำบ้านนำเฮือน เลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้ขายเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนา บ้านยายจอยก็เป็นบ้านนอกพี่น้องจ้า ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านนอก บ่ได้หรูหราหมาหอนคือคนอื่นเขาคิดดอก ยายจอยเป็นคนบ้านๆ พี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ บ่ได้ไปอวดโอ้อวดร่ำอวดรวยอวดนั่นคือบ้านคือเมืองเพิ่นดอก มีก็ว่ามี บ่มีก็ว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะ มาบ้านก็มาหาเบิ่งแต่ไก่ นั่งเบิ่งไก่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากิน ยายจอยเป็นคนบ้านๆ เฮ็ดชีวิตใช้ชีวิตแบบพื้นบ้าน บ้านนอกเฮานี่ล่ะพี่น้อง ยายจอยเกิดมาแบบนี้เนาะ พ่อแม่พาอยู่พากินพามีแบบนี้ ยายจอยก็อยู่แบบนี้ บ่ได้ไปเที่ยวไปนั่น ไปเที่ยวก็ไปอยู่ดอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าส่วนมากยายจอยสิอยู่กับลูกกับเต้าเนาะค่ะเนาะ อยู่กับลูกกับเต้า เมือบ้านแต่ละเทื่อก็บ่อยากห่างลูกห่างเต้าเนาะ อยู่เฮือนนำลูกนำเต้าไปยายจอยน่ะ ยามไปเที่ยวยายจอยก็เอาพี่เอาลูกเอาเต้าไปเที่ยวนำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปคนเดียว บ่ได้ไปส่วนตัวคือหมู่ดอก เอาลูกเอาเต้าเอาไปเที่ยวนำลูกหลานเนาะค่ะเนาะ ยายจอยให้ความอบอุ่นกับลูกกับเต้านะ เมือบ้านก็อยากอยู่นำลูกนำเต้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ช่างก็บ่มาเฮ็ดเรือนพี่น้อง ฝนตกสามมื้อสี่มื้อ เบิดมื้อเบิดคืน บ้านยายจ่อยยามใดสิแล้วบุ แต่ว่าเฮ็ดสัญญา 4 เดือนพี่น้องจ๋า ล้างตีนเข้านอนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจั่งได้เข้าเนาะค่ะเนาะ พอดีกับออกพรรษาพุ้นล่ะ แล้วยามใดยายจ่อยก็บ่ได้ว่าดอก ยายจ่อยจ่ายเงินเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้แต่เพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆ ยายจ่อยก็มานั่งเบิ่งไก่กับพ่อใหญ่นี่ล่ะ สองคนเว้ากันว่าแม่มบ่แม่มอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อละวันตื่นขึ้นมา ไก่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงไว้ ยามบ่มีเพิ่นก็ได้ขาย เอาเงินมาใช้เนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำแม่นบ่ล่ะ ชีวิตบ้านนอก บ่แม่นชีวิตในเมืองเด้อพี่น้อง อยู่แบบง่ายๆ สบายๆ ธรรมชาติ บ่ได้หรูหราอิหยังดอก ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง บ้านยายจ่อยเป็นบ้านเฮ็ดหวดเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหวดขาย เฮ็ดมวยขาย ไปนึ่งข้าวเหนียวนะ มีตั้งแต่ไก่ล่ะพี่น้อง ส่วนมาก <laughs> ไก่หลายอีหลี ยายจ่อยนี่ไล่ไก่นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ยายจ่อยมาเฮ็ดข้างนอกเนาะ เฮ็ดในครัวมันร้อนพี่น้องจ๋า มันร้อนมันอ้าว ยายจ่อยก็มาเฮ็ดครัวอยู่ข้างนอก <laughs> เฮ็ดไปก็ไล่ไก่ไปนำล่ะพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติคักยังว่า มาเบิ่งชีวิตยายจ่อยโลด <laughs> แต่อยากหัวคือหยังนี่เด้ ข้อยเฮ็ดแบบคนจนๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ยายจ่อยก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งชีวิตของยายจ่อยอีสานฝรั่งเด้อพี่น้อง จากบ้านเมืองไทยบ้านนอก กลับมาอยู่เมืองนอกบ่คือกันเด้อพี่น้อง บ่คือกัน การดำรงชีวิตของเฮา ยายจ่อยเป็นคนบ่ลืมพื้นเพ นั่งเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ย เอาข้าวให้ไก่ยามมื้อเช้า ชาวบ้านเฮาเลี้ยงไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นก็มีตั้งแต่ไก่พี่น้องเอ้ย เต็มเฮือนเต็มซานอยู่ บ่ว่าไก่ตี บ่ว่าไก่หม้อพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนพ่อใหญ่ลาวก็เลี้ยงไก่ตีเต็มตารางอยู่พี่น้องจ้า ขยันเลี้ยงไก่ <laughs> ยายจ่อยล่ะ โอ้ย มื้อใดตื่นขึ้นก็มีตั้งแต่ไก่เต็มตารางเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นไก่เจ้าของเด้ ไก่เจ้าของบ่มี มีแต่ไก่ผู้อื่น แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติแบบหนึ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆ เลี้ยงไก่เลี้ยงกานำบ้านนำเฮือน เลี้ยงไว้กิน เลี้ยงไว้ขายเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนา บ้านยายจ่อยก็เป็นบ้านนอกพี่น้องจ้า ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านนอก บ่ได้หรูหราหมาหอนคือคนอื่นเขาคิดดอก ยายจ่อยเป็นคนบ้านๆ พี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติ บ่ได้ไปอวดโอ้อวดร่ำอวดรวยอวดนั่นคือบ้านคือเมืองเพิ่นดอก มีก็ว่ามี บ่มีก็ว่าบ่มีเนาะค่ะเนาะ มาบ้านก็มาหาเบิ่งแต่ไก่ นั่งเบิ่งไก่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากิน ยายจ่อยเป็นคนบ้านๆ ไก่แตกยาบยาบเลยพี่น้อง หลายอีหลี แต่ละมื้อแต่ละวันนับตั้งแต่ไก่ยายจ่อยก็บ่ใหญ่ <laughs> ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ไก่ก็กวนเฮือนบาดนี้ คักขนาดนี้วะ ออกไปไสก็บ่ได้ นั่งไปไสก็มีตั้งแต่ไก่มากวน ไก่ เฮือนก็บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ฝนตก ช่างก็เลยบ่มา <laughs> ช่างบ่มาก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ถ่าช่างบัดนี้ ยายจ่อยขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจยายจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ